มีคนก็คอมเมนต์ประมาณว่าเออ ยามาฮ่าทำไปทำไมทำไปยังไงก็ไม่แรงหลายๆคนบอกว่ามีแต่คาวาเท่านั้นใช่ไหมที่ต้องแรง แต่หารู้ไหมนะครับ ยามาฮ่าเนี่ยก็แรงได้อย่าสบประมาทนะฮะอย่าสบประมาทระวังครับระวังระวังไว้ให้ดีนะฮะ ระวังยามาฮ่าไว้ให้ดีนะครับ ยามาฮ่าไม่ได้แรงทุกคันครับ แต่คันนี้ผมจะทำให้มันแรงเข้าสู่ ทู ที Motorbike วันนี้เราอยู่ร้านที่นครปฐมสามพรานนะฮะร้านพี่อ้ำอะไหล่จ๊าบก็ขอขอบคุณนะที่พี่อ้ำเนี่ยทำการดูแลอีแก่ TZR นะครับสำหรับการใส่ของแต่งการโมของแต่งเทพๆในครั้งนี้นะฮะ ถามว่าเทพมากไหมไม่ได้เทพขนาดนั้นหรอกแต่ว่าในส่วนตัวผมผมว่ามันก็โอเคละประมาณนี้นะครับ อ่ะขอบคุณนะขอบคุณครับพี่อ้ำครับเจ้าของร้านนะฮะ มาต่อเลย ก็วันนี้พามาดูอีแก่ TZR แล้วก็จะมาคุยในเรื่องของการดัดแปลงเพราะว่าหลายๆคนทักกันมาว่าเออผมเอาไปใส่ของแต่งนู่นนี่นั่นเนี่ยมันต้องดัดแปลงอะไรบ้าง มันเอามาใส่ได้ไหม แล้วถ้าสมมติว่า เอารถมาใส่หรือว่าเราจะซื้ออะไรพวกนี้มาใส่จากร้านไหนก็ช่างเถอะพวกดุมนั่นนี่นั่นนี่มันแปลงยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเจาะลึกให้ฟังในวันนี้ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับอีแก่ TZR คันนี้นะฮะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่แหละฮะคือทรงที่เรียกว่าใกล้ความจริงที่สุดแล้วของอีแก่ TZR เพราะว่า เพราะว่ากระบะมาไม่เกี่ยวละใกล้ความจริงที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเนี่ยมันยังการโหลดเนี่ยยังยังไม่ทำได้โหลดเพราะว่ายังไม่ทันได้แปลงบังโคลนช่างเล็กจะแปลงบังโคลนก่อนแล้วเพื่อจะดูองศาของมันว่าสามารถโหลดหน้าเตี้ยได้มากกว่านี้มากกี่มิลกี่นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆคือท้ายจะโด่งกว่านี้หน้าจะกดกว่านี้จะทำให้ออกตัวง่ายขี่ง่ายมากขึ้นกว่าเวอร์ชั่นที่สองของอีแก่ TZR นะครับ ส่วนคาบูเรเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวมีสิทธิ์มีสิทธิ์ต้องไปจัดนะฮะ ซึ่งคาบูนี่เป็นคาบูเหลี่ยมสามสิบห้าช่างเล็กคว้านให้นะครับจากสามสิบสองเป็นสามสิบห้า ซึ่งผมคิดว่าอยากจะจัดหัวใจสักดวงหนึ่งดีไหมสามสิบแปด เพื่อให้มีความสนุกสนานในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ผมบอกเลยว่าคันนี้ ก็ ถ้า อย่ามองข้ามแล้วกันนะ ล้อเล่นล้อเล่นก็ทำไว้ไม่ได้เพื่อสนองความต้องการตัวเองแหละอยากมีรถแรงๆสักคันหนึ่งโดยเฉพาะสายงานยามาฮ่า ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะไปเล่นพวกคาบุงคาวาใช่ไหม แต่ก็รถพวกนั้นก็ยอมรับเขาแหละว่าเทคโนโลยีของเครื่องยนต์นั่นนี่ระบบต่างๆเนี่ยเขาดีกว่าเราดีกว่ายามาฮ่าแต่ใครบอกว่ายามาฮ่าแรงไม่ได้ยามาฮ่าก็แรงได้เช่นกันนะฮะแต่ก็ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะแรงมากน้อยแค่ไหนก็ลองมาดูพร้อมๆกันดูพัฒนาการไปพร้อมๆกับตัวผมเอง ก็ตื่นเต้นไม่แพ้คนดูแน่นอนนะฮะ เอาละครับอันนี้ก็มาดูใกล้ๆ เราจะมาเจาะลึกกันจากด้านหน้าก่อนแล้วกัน เดิมๆเนี่ยอันนี้เป็นปั๊มเปลี่ยนมาแล้วนะครับอันนี้เป็น Brembo ฐานดำ แล้วก็ใส่ตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรวะ สายถักสายอะไรนี่แหละของเอิญของอะไร อันนี้รู้สึกว่าอันนี้ไม่น่าใช่ของเอิญนะแต่เป็นของที่แบบใกล้เคียงกับเอิญอ่ะก็ราคาก็ประหยัดดีก็เลยคิดว่าโอเค แล้วมันใช้งานดีทางพี่อ้ำเจ้าของร้านแนะนำนะฮะ อันนี้ก็ล่างก็เหมือนกันใส่หัวอันนี้นะครับแล้วก็ปั๊มเบรก แปดจุดหนึ่ง สีน้ำเงินซึ่งมีความใกล้เคียงกันกับนี่ผมรู้สึกว่ามันสวยดีใกล้เคียงกับอีแก่ TZR นะครับ พอมาซูมใกล้ๆนะฮะจะเห็นสภาพที่เน่าๆของอีแก่นะฮะบอกเลยว่ายังไม่ได้ล้างเลยดิ เนี่ย ยังไม่ได้ล้างเลยอะเน่ามากแต่ไม่เป็นไรเราให้มาดูความสวยของของแต่งแล้วกัน ส่วนจานดิสหน้าเป็นจาน Megatech นะครับ Megatech Japan ซึ่งก็คิดว่าสวยงามดีส่วนตัวแล้วชอบนะฮะและความ match กับสีทองนี้มัน work ดีแล้วอย่างต่อมานั่นคือโช้คครับ โช้คหน้านี่เป็นชุดหน้า Rio ซึ่งเดิมๆผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นโช้คหน้า เดิมๆของ TZR วี อาร์ ซึ่งมันใหญ่เทอะทะแล้วทำให้รถเนี่ยมันดูสูงโหลดแล้วก็ได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นผมถึงได้มาเริ่มใส่ชุดหน้าเล็กเป็นชุดหน้า Rio ซึ่งการจะใส่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ การใส่เนี่ยมีการดัดแปลงแบบนี้ หนึ่ง บูทตรงนี้ต้องเพิ่มเข้ามากับตัวแผงจับเนี่ยแผงคอเนี่ยยึดเนี่ยที่ตัวจับโช้คเนี่ยเขากึงใหม่กึงปอกเพื่อที่จะแบบว่าซ้อนใส่เข้าไปปอกใส่แล้วก็โช้คอยู่ข้างในใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยถึงจะหมุน ทำให้มันแน่นให้มันรัดได้ซึ่งถ้าไม่ใส่บูทตัวนี้ก็ไม่สามารถจับแกนโช้คตัวนี้ได้เพราะว่าแกนโช้คมันเล็กกว่านะครับสองข้างเหมือนกันหมดนะฮะ มาที่ดุม หลายคนสอบถามกันมาเยอะเรื่องดุม ดุมเนี่ยผมใช้ดุมหน้าแดดนะครับหน้าหลังโนวาแดดเลย ซึ่งอันนี้เป็นแกนใหม่ แกนใหม่ใช้แกนใหม่จากทางร้าน แล้วก็เป็นดุมอันนี้ แล้วก็มีแผ่นอันนี้ก็เลยนะที่พี่อามเรียกเมื่อกี้แผ่นรองจานเพื่อให้จานดิสเนี่ยเข้าตรงกับตัวปั๊มตรงนี้นะฮะ พูดถึงตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มเนี่ยใช้ขาตัวจับ ตัวจับปั๊มเป็นตัวนี้นะฮะจับปั๊มซึ่งเข้ากับชุดหน้ารีโอเลยเป๊ะๆ เป็นงานสร้าง ส่วนนี้ภายในก็เรียกได้ว่าไส้ในเนี่ยเป็นของแดดหมดเลย ซึ่ง ก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากก็คือยกชุดมาเลยนะครับกับชุดหน้ารีโอ มา มาที่ล้อหลัง ล้อหลังเนี่ยเราจะมาดูกัน ล้อหลังนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนไปหลายๆส่วนนะครับสเตอร์จาก สี่สองศูนย์ เป็นสี่เป็น สี่หนึ่ง อะไรวะ เออไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้ดูจำไม่ได้ซึ่งมันเล็กลงนะฮะเล็กลง ไหนมีเบอร์ไหมเนี่ยสี่หนึ่งห้าเออนี่โทษทีสเปครถเล็กบางทีก็ไม่ค่อยเป๊ะนะสี่หนึ่งห้านะครับ ซึ่งก็ อันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ช่างบอกว่ามันจะฝืดนิดนึงต้องกด drum ให้ดีแล้วคันนี้ได้แปลงจากดิสเบรกเป็น drum brake นะครับแล้วก็ใส่ดุมแดดตะกี้ แกนน่ะใช้แกนเดิมได้แกนล้อเดิมแต่เขาเนี่ยเปลี่ยนไส้ในใหม่กึงบุชนั่นนี่เพื่อที่จะเป็นตัวยึดของระหว่างสวิงอาร์มกับตัวล้อกับตัวดุมนะฮะประมาณนี้นะครับ และนี่คือการดัดแปลงหรือเรียกง่ายๆว่าไล่เบานั่นแหละซึ่งบอกเลยว่าเดิมๆเนี่ย พี แซด คันนี้มีมีน้ำหนักนะยอมรับว่ามันมีน้ำหนัก ซึ่งผมก็เลยมองว่าเออการที่เราไล่เบาเนี่ยจากเป็นเปลี่ยนเป็นดิสเนี่ยเป็น drum ก็ไล่เบาละแล้วก็ใช้ดุมเล็กๆก็คือดุมแดด ข้างหน้าก็เหมือนกันจากดุม ที แซด ใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นแดด ทุกๆอย่างไล่เบาหมดโช้คหน้าก็ไล่เบาเดี๋ยวจะเอาถังพักออกถังพัก auto lube ถังพักน้ำทั่วไปเอาออกให้หมดนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นผมจะเอาออกหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไล่เบาคันนี้ให้ได้มากที่สุดส่วนเบาะก็อาจจะมีการไปร้านทำเบาะสวยๆทรงที่แบบว่าซิ่งๆวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยผมก็เลยมองว่าเออ นี่แหละนี่แหละ น่าสนมากๆถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกับอีแก่ด้วยนะครับ ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็ถือว่ายัง เกือบนะถือว่าเกือบสมบูรณ์นะเหลืออีกหน่อยเดียวเองอะ เหลืออีกหน่อยเดียวส่วนข้างบนก็เนี่ยสภาพรถไม่ล้าง นี่ก็เปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนอะไรนะก็เริ่มซิ่งเริ่มอะไรละ เดี๋ยวก็อาจจะมีประกับไม่รู้จะใส่โดมิโนหรือประกับ ซี อาร์ นะครับก็ ดูก่อนน่าจะของแท้แหละโอ้ยเสียตังค์เยอะ ส่วนหลีดที่ใส่ที่คิดไว้ก็จะเป็นหลีดคาร์บอนไม่น่าจะไม่จะไม่น่าจะพ้น V-Force อะ แล้วก็คาบูหัวใจสำหรับในเรื่องในส่วนของเครื่องยนต์ ก็ถ้าใครนั่นแหละ เจอในสนมในสนามก็ทักทายได้นะฮะตอนนี้ได้แต่รอสนามเปิดเท่านั้นนะครับรู้สึกว่ามีความเซียนเต็มแก่ มีความเซียนมาก โคตรเข้าเลย ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง เห็นไหมใส่หม้อน้ำปีเนียมทุกอย่างแบบ ดูเข้าดูใหม่หมดแต่ที่ไม่ใหม่ก็ <laughs> จะเป็นชุดสีแหละเน่าๆแตกๆนะฮะ แตกๆแตกๆเน่ามากดูดิ เน่ามากดูดิ สุดๆผมก็เลยแบบช่างเถอะตอนเนี้ย ยังอยากจะ คงคอนเซปต์เดิมๆนะครับภายนอกสนิมแต่ภายในต้องสนามนะครับบอกเลยว่ามันแน่ๆมันแน่ๆ เฮ้ยแค่มองแม่ง ก็มีความสุขแล้วนี่แบบนี่เราแค่มองนี่ยังไม่ได้ขับขี่มันนะ แค่แค่ผมมองมองมันมองรู้สึกแบบเหมือนเราได้ดูพัฒนาการของรถเราอ่ะซึ่งผมบอกเลยว่ารถคันนี้ผมรักมากเลยนะเว้ย เนี่ยแล้ววันนี้ก็ขี่บิ๊กไบค์ตัวพันมาผมก็ ก็ก็รักเหมือนกันแต่ผมบอกเลยว่าผมรักคันนี้มากกว่า คือคือยังไงก็ช่างผมไม่ขายอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะที่มีทุกวันนี้ได้นะครับก็เพราะอีแก่ TZR ของผม เพราะฉะนั้นผมก็จะรักษาแล้วก็ดูแลมันอย่างดี อันนี้ก็เพิ่มของแต่งเข้าไปละเหลือแต่ รูปลักษณ์ภายนอกเรื่องของเฟรมนะฮะเรื่องของชุดสีอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันขอคงคอนเซปต์ภายนอกเน่าๆแต่ภายในต้องดีไว้ก่อน แล้วก็ดูพัฒนาการของมันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
A few moments later.
หลายๆคนบอกว่ามีแต่คาวาเท่านั้นใช่ไหมที่ต้องแรง แต่หารู้ไหมนะครับ ยามาฮ่าเนี่ยก็แรงได้ เพราะฉะนั้นนะครับอย่า อย่าสบประมาทนะฮะอย่าสบประมาทระวังครับระวังระวังไว้ให้ดีนะฮะ ระวังยามาฮ่าไว้ให้ดีนะครับ ยามาฮ่าไม่ได้แรงทุกคันครับ แต่คันนี้ผมจะทำให้มันแรง เพราะฉะนั้นก็สนุกแน่ๆนะครับสนุกแน่ๆ ก็อยากจะบอกไว้ว่ายามาฮ่าก็เป็นรถที่เป็นเสน่ห์ของใครของมันนะครับเพราะว่ามีคนก็คอมเมนต์ประมาณว่าเออ ยามาฮ่าทำไปทำไมทำไปยังไงก็ไม่แรง เท่าค่ายจุดๆๆแต่ก็ช่างเถอะไม่เป็นไรเราก็ทำต่อไป
เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง ทู ที Motorbike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ B A S I C Z A ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ